จริงหรือที่เรเบคาแต่งงานกับอิสอัคตอนอายุ3ขวบ วันนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงคลิปที่เกี่ยวกับโยเซฟอายุ90ปีกับนางมารี12ปี และเพื่อความต่อเนื่องนะครับ เราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการโจมตี มีการตั้งคำถาม มีการกล่าวหาว่าเรเบคาเนี่ยแต่งงานกับอิสอัคตอนอายุ3ขวบ คำถามเดิมนะครับ ประการที่1มุสลิมเอาข้อมูลนี้มาจากไหน และ2ในฐานะคริสเตียนเราควรจะตอบอย่างไร วันนี้เรามาดูกันครับ ประการที่1นะครับ ข้อมูลนี้มุสลิมเอามาจากไหน ก็เช่นเดิมนะครับ ให้เรามาดูคลิปสั้นๆนะครับ ของเชคคนเดิม เชคอุชมัน อิบนูฟารุกนะครับ ซึ่งเป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงคนเดิมของเรานะครับ มาดูว่าเขาเนี่ยกล่าวถึงเรื่องนี้อย่างไร ผมก็ตัดมาจากแอปแดงใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ auto sub ภาษาไทยไปเพื่อให้เพื่อนๆพี่น้องได้อ่านแล้วก็ฟังเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น เชิญชมครับ
17. You guys writing this down? Good. Sarah was 90 years old when Abraham was 100. All right? Sarah was how old? 90. When Abraham was? And this is in Genesis 17:17. All right? 17, not 70. 17, 17. Ibrahim alayhi salam, or Abraham, was 100 when Isaac or Ishaq was born. How old was he? 100 when Isaac was born, in accordance to Genesis 21:5. Genesis 21:5. Okay. Sarah died at the age of 127, according to Genesis 23:1 and 2, verses 1 and 2. How old was she? 127 years of age when she died, according to Genesis. Not according to Islam, just talking about the Bible here. Genesis 23, verses 1 and 2. Okay. Isaac, Ishaq, alayhi salam, was 40 years old when he married Rebecca, in accordance to Genesis 25:20. How old was he? 40. According to Genesis 25:20, giving you evidences for all of these. Sarah was 90 when Ishaq was born. How do we know that? Concluding from 1 and 2. If Sarah was 90 when Abraham was 100, and Abraham was 100 when Isaac was born, then how old was Sarah when Isaac was born? 90, right? Very clear.
Ishaq or Isaac was 37 when his mother died, because 127 minus 90 equals what? 37. You guys with me? You with me or no? You see the clear verses? Okay. You lost track? In number 3 that I mentioned, Sarah died at 127. And she was how old when Isaac was born? 90. So if you subtract 90 from 127, what do you get? 37. So that means Isaac, according to the Bible, was 37 when his mother Sarah died. Since Isaac was 37 when his mother died, and he was 37 when Rebecca was born, right? Because Rebecca was born when Sarah died. So, what does that mean? That means that Isaac was 40 when he married Rebecca. Huh? How old was he when she was born? 37. He married her at 40. Huh? So Rebecca would be how old? 3 years old. It's all verses from the Bible itself. So if you want to talk about child marriages, let's talk about it. Okay? This is something to keep in your da'wah tool. If somebody, Christians bring up the age of Aisha radiallahu anha, tell them, okay, let's talk about the Bible. First,
เป็นอย่างไรบ้างครับ ผมอยากจะสรุปสิ่งที่เชคท่านนี้พูดนะครับ ก็คือว่าประการที่1นะครับเป็นการเปรียบเทียบก่อน อายุของนางซารา 90 กับอับราฮัมอายุ 100 ปี โดยอ้างอิงจากปฐมกาลบทที่ 17 ข้อ 17 ข้อมูลนี้ถูกต้องนะครับ ด้านที่ 2 ก็คือตอนที่อิสอัคเกิดนะครับ ในปฐมกาล 21 ข้อ 5 บอกว่าอิสอัคเกิดตอนที่อับราฮัมอายุ 100 ปี ข้อมูลนี้ถูกต้องนะครับ ประการที่ 3 ก็พูดถึงตอนที่นางซาราเนี่ยเสียชีวิตนะครับ ในปฐมกาล 23 ข้อ 1 ข้อ 2 นางซาราเนี่ยเสียชีวิตตอนอายุ 127 ปีนะครับ ข้อมูลนี้ก็ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ ประการที่ 4 พูดถึงตอนแต่งงานนะครับว่าอิสอัคเนี่ยแต่งงานตอนอายุ 40 ปี โดยอ้างอิงมาจากปฐมกาล 25 ข้อ 20 ข้อมูลนี้ก็ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ แต่จุดที่เป็นปัญหาคือข้อมูลชุดที่ 5 นะครับ ก็คือทางเชคอ้างว่าเรเบคก้าเนี่ยเกิดตอนที่ซาราเสียชีวิต ไม่มีข้อพระคัมภีร์มาสนับสนุนนะครับ แต่การที่สมมติแบบนี้ก็จึงทำให้เรเบคก้าเนี่ยแต่งงานกับอิสอัคตอนอายุ 3 ขวบนั่นเอง และในตอนท้ายของคลิปเนี่ยผมอยากจะเน้นคำอยู่ 3-4 ประโยคที่เชคพูดนะครับ ประโยคแรกท่านบอกว่า so if you want to talk about child marriage, let's talk about it. หากคุณอยากจะคุยเรื่องการแต่งงานของเด็ก ให้เรามาคุยกัน This is something to keep in your dawah tools. นี่เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยควรจะเก็บเอาไว้เป็นเครื่องมือในการดาวะหรือในการประกาศนะครับ Somebody Christian brings the age of Aisha, tell them okay, let's talk about the Bible first. ถ้ามีคริสเตียนคนไหนหยิบเรื่องของอายุท่านไอชามา ให้เราหยิบเรื่องนี้เรื่องที่อยู่ในไบเบิลนี้มาคุยกันก่อน นี่คือเทคนิคการนำเสนอของเชคอุชมันนะครับ ให้เรามาดูว่าการนำเสนอแบบนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างนะครับ เป็นข้อผิดพลาดจากมุสลิมที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเชคท่านนี้ด้วยกันมาดูกันครับ 2นะครับ ในฐานะคริสเตียนเราควรตอบคำถามนี้อย่างไร ผมอยากจะแบ่งการตอบคำถามนี้ออกเป็น2อย่างใหญ่ๆนะครับ มาดูอย่างแรกนะครับ ก็คือเป็นการเติมข้อสมมุติที่ไม่มีในพระคัมภีร์ เดี๋ยวเรากลับไปฟังย้อนดูคลิปสั้นๆอีกครั้งนะครับ
Since Isaac was 37 when his mother died, and he was 37 when Rebekah was born, right? Because Rebekah was born when Sarah died. So,
ชัดเจนใช่ไหมครับ เชคพูดว่าอะไร เชคพูดว่า he is 37 นะครับ อิสอัคอายุ 37 when Rebecca was born เมื่อเรเบคาเกิด right จริงไหมนะครับ because เพราะว่า Rebecca was born เพราะว่าเรเบคาเกิดตอนไหนครับ when Sarah died นะครับ ก็คือเมื่อตอนที่ซารานั้นเสียชีวิตนั่นเอง อันนี้เป็นข้อสมมุติที่ไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์นะครับ จะสังเกตว่าเชคเนี่ยสามารถเชื่อมโยงอายุของนางซารา อับราฮัม แล้วก็อิสอัคได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มีข้อพระคัมภีร์ support แต่อายุของนางเรเบคาเนี่ยเชคทำการซ่อนนะครับ ไม่มีข้อพระคัมภีร์ใดๆ support นะครับ มันจึงเกิดคำถามที่น่าสนใจว่าในเมื่อไม่มีข้อมูลเหล่านี้ในพระคัมภีร์ เชคคนนี้หรือมุสลิมหลายท่านเนี่ยเอาข้อมูลการเกิดของเรเบคามาจากไหน ผมก็สนใจเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยกลับย้อนไปดูพระคัมภีร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งในปฐมกาล 20 21 22 23 24 25 พอกลับไปอ่านอีกครั้งเนี่ย ผมเห็นจุดที่เป็นต้องสงสัยจุดที่น่าสนใจก็คืออยู่ในปฐมกาลบทที่ 22 นะครับ ในปฐมกาล 22 เนี่ย ข้อ 1 เนี่ยเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ถวายอิสอัคอย่าลืมนะครับ มุสลิมไม่เชื่อเรื่องการถวายอิสอัคนะครับ แต่ว่าท่านก็ยกพระคัมภีร์บทนี้มานะครับ เพื่อมาแย้งคริสเตียนนะครับ ผมอยากจะให้เราเนี่ยโฟกัสไปที่ปฐมกาลบทที่ 22 ข้อ 20 ถึงข้อ 23 นะครับ บอกว่าหลังจากเหตุการณ์เหล่านั้น ก็คือเหตุการณ์นี้นะเหตุการณ์ที่ถวายไอแซคเนี่ยหรืออิสอัคเนี่ยมีคนบอกอับราฮัมว่าฟังดีๆนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้มีคนบอกอับราฮัมว่า นางมิลคาซึ่งเป็นน้องสะใภ้ใช่ไหมครับ ก็มีลูก 8 คนนะครับ โดยคนสุดท้องชื่อว่าเบทูเอล เบทูเอลเนี่ยเป็นพ่อของเรเบคา นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้พูดแค่นี้นะครับแต่ประเด็นมันคืออะไรประเด็นมันคือว่าพระคัมภีร์ตอนนี้มันอยู่ในปฐมกาลบทที่22ตอนปลาย ซึ่งพอขึ้นเป็นปฐมกาล23ตอนต้นเนี่ยข้อ1ข้อ2เนี่ย นางซารายเสียชีวิต ดังนั้นเนี่ยทางมุสลิมก็จึงสมมุติ หรือ assume หรือใส่เติมเข้าไปว่าตอนที่เรเบคาเกิดเนี่ย มันควรจะเป็นตอนเดียวกับที่นางซารายเสียชีวิตนั่นเองนั่นคือการเติมเข้ามา ดังนั้นเนี่ย ปัญหามันคืออะไรปัญหามันคือว่าปฐมกาล22เนี่ย เราไม่รู้ว่าอิสอัคเนี่ยถูกถวายตอนอายุเท่าไหร่ เราไม่ทราบอายุ เราทราบว่าหลังจากเหตุการณ์นี้มีคนมาบอก ไม่ได้แปลว่า หลานทั้ง8คนของอับราฮัมเนี่ยเกิดหลังเหตุการณ์นี้ใช่ไหมครับ คือการที่บอกว่าหลังเหตุการณ์นี้มีคนมาบอกไม่ได้แปลว่าทั้ง8คนเกิดหลังเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดก่อนก็ได้นะครับแต่คนมาบอกทีหลังถูกไหมครับ และ3สำคัญมากเลย คือมุสลิมท่านนี้ ดันไปสมมุติว่า มิลคาเนี่ยคลอดลูกทั้ง8คนแล้วก็ลูกคนสุดท้องเนี่ยที่ชื่อว่าเบทูเอลเนี่ยนะครับมีลูกสาวที่ชื่อเรเบคา ตอนเดียวกับที่ซาราเนี่ยเสียชีวิตก็เป็นการใส่ข้อสมมติฐานเข้าไปข้างในนั่นเองนะครับเห็นไหมครับและนี่คือสิ่งที่เชคท่านนี้ทำก็คืออะไรเชคท่านนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าปฐมกาล22ข้อ23เนี่ยบอกเพียงแค่ว่าเรเบคาเป็นลูกของใครแต่ไม่ได้บอกว่าเรเบคาเกิดเมื่อไหร่ เชคท่านนี้ก็ต้องรู้ว่าเหตุการณ์ปฐมกาล22ข้อ23ไม่จำเป็นนะครับต้องเป็นจุดเวลาเดียวกันกับปฐมกาล23นั่นแปลว่า เหตุการณ์ที่เรเบคาเกิดไม่จำเป็นนะครับที่ต้องเป็นจุดเดียวกับตอนที่นางซารายเสียชีวิต และเชคท่านเนี้ย ทำคืออะไร ท่านทำการกลบเกลื่อนข้อสมมุตินี้นะครับโดยพูดลอยๆนะครับว่าเรเบคาเกิดเมื่อซาราเสียชีวิตโดยที่ไม่มีข้อพระคัมภีร์มา support ใดๆเลยนะครับ ท่านเนี่ยทำการ เพิ่มประโยคนี้เข้าไปในการบรรยาย โดยที่คนฟังก็เลยเคลิ้มนะนึกว่า คำพูดนี้จะมีข้อพระคัมภีร์ support เหมือนข้อต้นๆที่ผ่านมานั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านก็ทำ และผมอยากจะให้เราดู คลิปสั้นๆนะ ของท่านอีกครั้งหนึ่งนะ ท่านบอกว่าอะไร This is all words from the Bible itself นี่เป็นข้อความที่มาจากไบเบิลทั้งหมด เช็คครับ คุณกำลังโกหก เชคครับคุณกำลังโกหก
It's all verses from the Bible itself.
ดังนั้นเราจะเห็นว่านะครับ จุดสังเกตที่สำคัญเนาะ เชคท่านนี้พูดความจริงบางส่วน โดยการอ้างอิงข้อพระคัมภีร์มา support เชคท่านนี้ทำการเติมความเท็จหรือเติมข้อสมมุติที่ต้องผ่านการพิสูจน์ แต่ไม่รู้ล่ะฉันจะเติมข้อสมมุตินี้เข้าไปเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตัวเองเป็นครับต้องการ สุดท้ายเขาก็เอาข้อผลลัพธ์ที่ต้องการเนี่ย มาใช้ในการตั้งคำถามในการโจมตีคริสเตียน อีกครั้งนะครับ ผู้ศรัทธาทั้งหลายคุณจะเชื่อผู้รู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเชค ของคุณแบบนี้จริงๆเหรอ คุณจะไม่ตรวจสอบสักหน่อยเหรอว่าที่เขาพูดเนี่ย ถูกหรือเปล่า นะครับนั่นคือการตอบแบบที่1การตอบแบบที่2นะครับ ก็คือบริบทรอบข้าง ระบุว่าเรเบคาไม่น่าจะอายุ3ขวบ แน่นอนนะครับเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราดูข้อมูลจากพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยไม่มีอายุบอกว่าเรเบคาเนี่ยแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่นะครับเราไม่มีข้อมูลตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านบริบทซึ่งอยู่ในปฐมกาลบท24เนี่ยก่อนการแต่งงานเนี่ยเราพอจะบอกได้ว่าเรเบคาเนี่ยไม่ใช่เด็ก3ขวบแน่ๆนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะปฐมกาล24เนี่ยก็เริ่มต้นจากอับราฮัมอายุมากแล้วใช่ไหมครับก็จึงส่งคนใช้ไปหาภรรยาให้กับลูกชายโดยส่งคนใช้ไปไหนครับไปที่บ้านของน้องชายนาโฮที่อยู่เมืองเออใช่ไหมครับคนใช้ก็เดินทางไปนะครับแล้วคนใช้ก็นำอูฐไปด้วย10ตัวนะครับแล้วก็เดินทางไปพอคนใช้คนนั้นเนี่ยไปถึงเมือง ที่นาโฮอยู่ใช่ไหมครับ ก็ตอนที่อยู่นอกเมืองเนาะคนใช้ก็อธิษฐานกับพระเจ้าพระยาเวห์ใช่ไหมครับแล้วในปฐมกาล24ข้อ11บอกว่าเขาให้อูฐเนี่ยเป็นไงคุกเข่าลงที่บ่อน้ำข้างเมืองซึ่งเป็นเวลาที่ผู้หญิงออกมาตักน้ำ คำว่าผู้หญิงออกมาตักน้ำเนี่ยภาษาฮิบรูคำที่7579ชายแอปนะครับผู้หญิงที่มาตักน้ำไม่ได้หมายถึงเด็ก3ขวบแน่ๆนะครับผู้หญิงพวกนี้ต้องสามารถออกมาตักน้ำในเวลาเย็นได้ตามลำพังนะครับก็ไม่น่าจะเป็นเด็ก3ขวบนะครับมาดูต่อเนาะในปฐมกาล24ข้อ15บอกว่าเรเบคาผู้เกิดจากเบทูเอลบาบาบรา ก็แบกไหน้ำบนบ่านะครับเดินออกมา เพื่อนๆลองจินตนาการนะครับเด็ก3ขวบเนี่ยจะแบกไหน้ำบนบ่าเดินออกมาได้ไหมครับ การที่เด็ก3ขวบเนี่ยจะมาตักน้ำคนเดียวไม่มีผู้ปกครองไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ชายเนี่ยมันจึงแปลกประหลาดมากนะครับดังนั้นเนี่ยปฐมกาล24ข้อ15เนี่ยมันชี้ชัดว่าเรเบคาเนี่ยไม่ใช่เด็ก3ขวบ มาดูต่อนะครับในปฐมกาล24ข้อ16เลยพระคัมภีร์บอกว่าหญิงสาวนั้นงามมาก เป็นพรหมจารียังไม่มีเพศสัมพันธ์กับชายใดบาบาบรานะครับ คำว่างามมากคำว่าพรหมจารีคำว่ายังไม่ผ่านสัมพันธ์เพศชายใดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ คำชมเหล่านี้หรือคำอธิบายเหล่านี้เนี่ย เราจะไม่ใช้กับเด็ก3 ขวบถูกไหมครับดังนั้น คำอธิบายนี้มันเป็นการระบุว่าเรเบคาเนี่ยไม่ใช่3 ขวบแน่ๆนะครับมาดูต่อนะครับปฐมกาล24ข้อ20บอกว่าเธอรีบเทน้ำในเหยือกของเธอใส่รางและวิ่งไปตักน้ำที่บ่อน้ำเธอตักให้อูฐทั้งหมดของเขา อูฐทั้งหมดคือ10ตัวนะครับ อย่างที่ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะบอกว่าอูฐเนี่ยกินน้ำเร็วและกินน้ำเยอะนะครับอูฐ1ตัวเนี่ยสามารถดื่มน้ำได้30แกลลอนเป็นอย่างน้อยนะครับหรือว่าใส่ได้แล้วกันนะ30แกลลอนอูฐ10ตัวเนี่ยก็คือ300แกลลอน ถ้าน้องนึกภาพนะครับเด็ก3ขวบเนี่ย จะสามารถ เอาน้ำให้อูฐ10ตัวกินเนี่ย มันจะได้หรอครับนะครับนั่นคือบริบทแวดล้อมนะครับที่น่าสนใจมาดูต่อนะครับในปฐมกาล24บทเดียวกันนะครับข้อ51นะครับ ก็ คนใช้ก็ตกลงกับเรเบคาเรเบคาก็เลยพาคนใช้คนนี้เข้าไปหา พี่ชายนะครับคือลาบันและคุณพ่อนะครับ ในข้อ51บอกว่าดูเถิดเรเบคาก็อยู่ต่อหน้าท่าน พาเธอไปเถิดและให้เธอเป็นภรรยาบุตรชายของนายของท่าน พ่อกับพี่ชายเนี่ยยกเรเบคาให้ เพื่อนเพื่อนพี่น้องว่าเรเบคาจะ3ขวบได้ไหมครับ อยู่ดีพ่อกับพี่ชายเนี่ยจะยกเด็ก3ขวบ ให้คนอื่นเลยเหรอนะครับ มันก็จึงยากมากนะครับมาดูต่อนะครับปฐมกาล24ข้อ58นะครับ เขาทั้งสองจึงเรียกเรเบคา แล้วพูดกับเธอว่าก็คือพี่ชายกับพ่อใช่ไหมก็พูดกับเรเบคาว่า เจ้าจะไปกับชายคนนี้หรือไม่ เธอตอบว่าฉันจะไป เพื่อนเพื่อนพี่น้องว่าเด็ก3ขวบเนี่ยเขาจะตอบแบบนี้ไหมครับ เรเบคาตอบตกลงนะครับจะเป็นภรรยาพี่น้องว่าเด็ก3ขวบจะคิดแบบนี้ได้ไหมครับ มาดูต่อนะครับปฐมกาล24ข้อ60นะครับลาบันบอกว่าน้องเอ๋ยขอให้เจ้าเป็นมารดาของคนนับแสนให้เป็นมารดาของคนนับแสน เพื่อนๆคิดว่าพี่ชายอย่างลาบันเนี่ย จะอวยพรเรเบคา แบบนี้เหรอถ้าเรเบคาอายุ3ขวบจริง มาดูต่อนะครับปฐมกาล24ข้อ67พอเรเบคาเนี่ย ก็ไปคนใช้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปเจออิสอัคนะครับที่เมืองตรงคานาอันใช่ไหมครับ อิสอัคก็พาเธอเข้ามาในเต็นท์ของซารามารดาของท่านใช่ไหมครับและรับเรเบคาไว้เธอได้เป็นภรรยาของท่าน และท่านก็รักเธอ เพื่อนๆพี่น้องคิดว่า อิสอัคเนี่ยแน่นอนนะตอนนั้นคืออายุ40ใช่ไหมครับ คิดว่าจะร่วมหลับนอนกับเด็ก3ขวบจริงๆเหรอครับ มันไม่ make sense นะครับมันไม่ make sense นะครับนี่คือบริบทรอบข้างเนาะดังนั้นเนี่ยบริบทรอบข้างในปฐมกาล24เนี่ยถ้าเกิดท่านอ่านรอบข้างเนี่ยท่านก็จะรู้ว่า เรเบคาเนี่ยไม่ใช่เด็กอายุ3ขวบแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแบกน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตักน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตอบการพูดการคุยเนี่ยมันไม่ใช่ทรงของเด็ก3ขวบแน่ๆนะครับนั่นคือการตอบแบบที่2ผมอยากจะสรุปเนื้อหานี้ออกเป็น4อย่างใหญ่ๆนะครับ สรุปที่1นะครับ เรียกว่า unwarranted assumption fallacy ก็เป็นการเติมข้อสมมุติที่ไม่ได้ถูกตรวจสอบเข้าไปนะครับใน argument นะครับหากคุณไม่เติมว่าเรเบคาเกิดตอนที่ซาร่าเสียชีวิตถามว่าคุณจะได้ข้อสรุปว่าเรเบคาอายุ3ขวบไหม ก็ไม่ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณเติมข้อสมมุติที่เป็น critical point เติมข้อสมมติที่สำคัญตรงนี้เข้าไปเนี่ย มันจึงทำให้คุณเนี่ยได้ข้อสรุปที่ต้องการนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ย ไอ้ที่คุณเติมเข้าไปเนี่ยมันต้องพิสูจน์ก่อนนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น unwarranted assumption fallacy ประการที่2ก็หลักการเดิมที่มุสลิมหลายคนใช้ก็คือ cherry picking นะครับคุณอ่านแค่บางข้อบางตอนแล้วก็เอามายำผสมผสมกันให้ได้สิ่งที่คุณเป็นไงต้องการโดยคุณเนี่ยทิ้งทั้งบทไปเลยก็คือปฐมกาล24ทั้งบทคุณทิ้งไปเลยทั้งที่ปฐมกาล24ทั้งบทเนี่ยโดยบริบทแล้วเนี่ย เรเบคาไม่ใช่เด็ก3ขวบแน่ๆนะครับทั้งเรื่องการตักน้ำเรื่องการตอบคำถามเรื่องความสวยความงามหรือใดๆก็ตามแต่นะครับเราจะเห็นว่าปฐมกาล24เนี่ยโดยบริบทแล้วไม่มีทางเป็นเด็ก3ขวบแน่ๆประการที่3นะครับเขาเรียกว่า red herring นะครับหรือเป็นการ distract นั่นเองนะครับ ในตอนท้ายของคลิปเนี่ยเชคได้พูดว่านี่เป็นสิ่งที่คุณควรเก็บเอาไว้เป็นเครื่องมือของการประกาศของการดาวะถ้ามีคริสเตียนคนไหนหยิบเรื่องไอชะมาคุยเนี่ยก็ให้เราหยิบเรื่องนี้มาคุยก่อน สังเกตว่านี่คือ tactic นะครับนี่คือ tactic ที่ใช้ในการ distract นะครับหรือเรียกว่า red herring นั่นเองนั่นคือเป้าหมายที่สำคัญของการใช้ argument เรื่องเรเบคา3ขวบนะเพื่อมา distract เหตุการณ์เรื่องของท่านนบีมูฮัมหมัดกับท่านหญิงไอชานั่นเองประการที่4ผมให้ชื่อว่าเป็น false analogy ก็คืออะไรก็คือว่าเชคเนี่ยมีความพยายามในการเปรียบเทียบอิสอัคกับท่านนบีมูฮัมหมัด ใช่ไหมครับถูกไหมแต่ล้มเหลวครับเพราะว่าอะไรทั้งสองคนนี้มีจุดแตกต่างที่สำคัญนะครับ มาดูฝั่งคริสเตียนก่อนคริสเตียนเนี่ยเราใช้พระเยซูเราเชื่อพระเยซูเนี่ยเป็นแบบอย่าง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้มองไปที่คนอื่นคนใดนะครับหากจะมีคนในพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นอิสอัคหรือจะเป็นโยเซฟในตอนที่แล้วหรือจะเป็นอาดัมโมเสสดาวิดใครก็ตามแต่ที่ทำบาป คริสเตียนไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าคนก็เป็นคนบาปทั้งสิ้นทำบาปได้ เราจึงใช้เพียงแค่พระเยซูเท่านั้นที่เป็นแบบอย่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยต่อให้นะครับ ต่อให้ข้อเอ่ยอ้างข้อโจมตีของคุณเป็นจริง คือโยเซฟอายุ 90 แต่งงานกับมารี 12 หรือว่าอิสอัคเนี่ยอายุ 40 แต่งกับเรเบคา 3 ขวบ ต่อให้จริงนะครับ คริสเตียนยังไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะมันก็เป็นเพียงแค่ข้อสรุปว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยหรือสองคนนี้มีจิตใจวิปริตนั่นเอง ชอบมีเพศสัมพันธ์กับเด็กหรือเรียกว่าเป็น pedophilia แค่เองนะครับ ซึ่งคริสเตียนเนี่ยก็จะไม่ใช้คนแบบนี้เป็นแบบอย่างแน่นอน แต่ถ้าว่ามันต่างจากมุสลิมนะครับ มุสลิมเนี่ยคุณใช้ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นแบบอย่างใช่ไหมครับ ในซูเราะห์ที่ 33 อายะ 21 เนี่ยเขียนชัดเจนมากว่า Messenger of Allah เนี่ย you have an excellent example เป็นตัวอย่างที่ประเสริฐสุดนะครับ for whoever has hope ก็คือสำหรับผู้ศรัทธาในอัลเลาะห์เองนะครับ ก็คือว่าในซูเราะห์นี้เนี่ยท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็น excellent example สำหรับผู้เชื่อหรือผู้ศรัทธานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการที่ท่านเนี่ยซึ่งเป็นแบบอย่างนะครับต่างจากอิสอัคซึ่งไม่ใช่แบบอย่าง ต่างจากโยเซฟที่ไม่ใช่แบบอย่างนะครับ ดังนั้นการที่ท่านซึ่งอายุ 50 กว่าๆเนี่ยแต่งงานกับพระหญิงไอชาอายุ 6 ขวบ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับเธอตอนอายุ 9 ขวบเนี่ยคำถามง่ายๆคือว่า การกระทำแบบนี้มันจะเป็นแบบอย่างที่ดี ฟังดีๆนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีกับมุสลิมปัจจุบันได้จริงๆเหรอ อีกครั้งนะครับ ก็เป็นการขว้างงูไม่พ้นคอนะครับ ก็ขอพระเจ้านำท่านนะครับ กลับมาหาพระเจ้าที่แท้จริง พระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ